นี่ครับมียางสีเขียวครับเต็มปากเต็มคำ ฝากผลงานไว้ด้วยนะครับผม คันสาดิต Power Plus เวทแปดสิบเจ็ดครับ โรคโคโคเบสนะครับ Modify ลูกปืนซาดิสนะครับลื่นดีตีไกลแน่นอนครับผมสายเวนซูเปอร์หนึ่ง พี อี หนึ่งจุดห้าครับ สนใจติดต่อทางเพจบัญชีได้เลยครับผม กัดมียางสีเขียวนะครับ ฝากผลงานไว้ด้วยครับผม คันซาดิส Power Plus นะครับเวทแปดสิบเจ็ดโรคโคโคเบสครับ เปลี่ยนลูกปืนซาดิสนะครับลื่นดีตีไกลแน่นอนครับสายเวนซูเปอร์หนึ่ง พี อี หนึ่งจุดห้าครับผม สนใจก็ติดต่อทางเพจบัญชีได้เลยครับ ครับผมกัดมียางสีเขียวนะครับ คันซาดิส Power Plus รอกโคโคเบสนะครับลูกปืนซาดิสเลื่อนดีตีไกลครับผมสายเว้นซูเปอร์ดับ พี อี หนึ่งจุดห้าครับผม มียางสีฟ้าครับผม ฝากไว้ด้วยครับ คันซาดิส Power Plus นะครับเวทแปดสิบเจ็ด โรคโคโคเบสนะครับ Modify ลูกปืนซาดิสเลื่อนดีตีไกลแน่นอนครับ สายเว้นซูเปอร์หนึ่ง พี อี หนึ่งจุดห้าครับผม สนใจก็ติดต่อทางเพจบัญชีได้เลยครับ ปีเข้าท่อครับ ครับ ใจสวยๆครับ กัดมียางสีเขียวครับผม ฝากผลงานไว้ด้วยนะครับ คันซาดิส Power Plus นะครับเวทแปดสิบเจ็ดโรคโคโคเบส เปลี่ยนลูกปืนซาดิสนะครับลื่นดีตีไกลแน่นอนครับผมสายเว้นซูเปอร์หนึ่ง พี อี หนึ่งจุดห้าครับ สนใจก็สามารถติดต่อทางเพจบัญชีได้เลยครับผม